นี่คือน้องเกษมที่วันหนึ่งต้องเกษียณเขาจะทำยังไง น้องครับ น้อง น้อง
ครับครับมีอะไรครับพี่
ชีวิตหลังเกษียณน้องอยากทำอะไร
เออผมคง
น้อง
ครับพี่
แล้วน้องเตรียมตัวยังไงครับ
นี่ไงครับ
ก็ยังไม่ได้เตรียม
อ๋อแต่ผมมีประกันสังคมสามารถช่วยดูแลผมในวัยเกษียณได้เมื่อผมเกษียณไปผมก็จะได้เงินชราภาพประกันสังคมโดยแบ่งออกเป็น2แบบคือเงินบำเหน็จชราภาพและเงินบำนาญชราภาพแต่การได้รับจะขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่ส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม เงินชราภาพประกันสังคมเนี่ยแหละที่จะทำผมสามารถออกไปใช้ชีวิตในวัยเกษียณตามที่ผมต้องการได้มีความสุขแค่นี้ผมก็อุ่นใจในวัยเกษียณแล้ว แล้วคุณล่ะวางแผนชีวิตหลังเกษียณไว้ยังไง